สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับ ช่องดูทำไมกับผมนายกระจกมองหลังนะฮะ หายไป สาม เดือนกว่านะครับ สี่ เดือน นี้นี่ต้องยอมรับจริงๆเลยครับว่าขี้เกียจไม่ใช่ครับ ก็ไปคีย์งานแล้วก็ติดภารกิจนะครับ ก็กลับมาหาเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง ก็ในรอบนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของตัว jitta นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้สกอร์ส่วนของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เขาก็จะดูพื้นฐาน Fundamental ต่างๆนะครับ แล้วก็จะให้คะแนนตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบ คะแนนนะครับ ก็ สิบ ก็คือดีนะฮะ ศูนย์ ก็คือแย่ อันนี้จะว่าด้วยเรื่อง worst score นะฮะ ก็คือสกอร์ที่แย่ๆนะครับ ช่วงนี้ตลาดหุ้นลงมานะครับ ว่าถือเป็นโอกาสก็อย่าไปเลือกตัวผิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น factor หนึ่งที่ให้เพื่อนๆรับไว้พิจารณาเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะครับก็
Okay.
criteria แรกเลยนะครับ ก็พวกสกอร์น้อยๆนะฮะ ตั้งแต่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า คะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวไปไล่ดูกันเลย อันนี้ก็จะสรุปจาก Excel ไฟล์มาแล้วนะครับ ก็ไล่สกอร์ตั้งแต่ปี ห้าเก้า ถึงปี หกหก นะครับ อันนี้เป็นแต่ละปีแล้วก็ด้านข้างๆนี้จะเป็น average นะฮะ เจ็ด ปีเขาได้สกอร์กันเท่าไหร่นะครับ อันแรกเป็นส่วนของตลาดเซ็ตนะครับ ส่วนของตัวเกษตรอาหารนะฮะ ก็จะมีตัว W สีแดงๆนี่เป็นหุ้นมีประวัตินะครับ เพื่อนๆจะลองระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็ Consumer นะครับ มี สอง บริษัทเป็น ที อาร์ ที ที ไอ Property มี Ever นะครับ แล้วก็ เค ซี สอง บริษัทเหมือนกันนะครับ Service มี สาม มี Grand เอ็ม คอท แล้วก็ Nation นี่ก็มีประวัติเหมือนกันนะครับ Industry นะฮะ มี สาม เป็น เค เค ซี Perm แล้วก็ ที เอช อี ต่อมาเป็นส่วนของตัว เอ็ม เอ ไอ บ้างนะครับ ตลาดใหม่ Service มี สาม นะครับ ดี วี แปด News L เอ่อ เอส แอล เอ็ม นะครับ แล้วก็ บี ที ดับเบิลยู แล้วก็ เอ่อ โทษที Property มี สาม นะครับ บี ที ดับเบิลยู Meta แล้วก็ พี เอส จี แล้วก็สุดท้ายเป็น Industrial นะครับ เป็นชาว นี่นะฮะ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง แค่นั้นเองนะครับ สำหรับตัว criteria ในข้อนี้ ไปดูแย่กว่านะครับ อันนี้แย่แล้วมีแย่กว่านะครับ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง คะแนนแค่นั้นเองนะครับ มีกี่บริษัทไปดูกันเลยนะครับ ก็มีมาแล้วนะฮะ ส่วนของตัวเซตนะครับ เทคโนโลยีนี่มี เอส ดี ซี นะครับ นี่ได้ หนึ่ง คะแนนเอง บี วาย ดี โอ้โห เป็นกระแสเลยนะครับ ลูกพี่ใหญ่ อี เอ ตอนนี้นะฮะ วันจันทร์นี่ไม่แน่ใจว่าจะเทกระจาดหรือเปล่านะครับ แล้วยังมี เน็ก อีกบริษัทในเครือนะครับ ยังไงก็ขอเอาใจเชื่อช่วยนะครับ เพื่อนๆที่ถืออยู่นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะยังไงบ้าง ของตัว Consumer นะครับ มีสว่างนะครับ แล้วก็ Property มี สอง เอ เค เอส แล้วก็ อี เอ็ม ซี Service มี สอง เหมือนกันนะครับ บี ห้าสอง แล้วก็ Biotech Industrial สอง นะครับ บี เอส บี เอ็ม แล้วก็ Valo แล้วก็สุดท้ายส่วนของตลาดเซ็ตนะครับ ตัว Resource นี่จะมีทาง Solar เอ็ม เอ ไอ มีหลุดเข้ามา สอง นะครับ บี ซี แล้วก็ Proud อันนี้ก็จะเป็น Average Score นะครับ ของตัวเขาเอง เจ็ด ปี อันนี้เป็นรายปีนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองไป capture ดูตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วกันนะฮะ ก็ส่วนของ แย่แย่กว่าอันนี้คือแย่สุดๆเลยนะครับ ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ต้องระมัดระวังเลยนะฮะ ตรงนี้นี่ Fundamental นี่ jitta นี่ส่ายหน้าเลยนะครับ จะมีส่วนของทางเซ็ตสองบริษัทนะครับ เป็นแฟนซีแล้วก็ตัว ที เอฟ ไอ นะครับ เรื่องของ Consumer แล้วก็ Industrial แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ มีบริษัทเดียวนะครับ Property ก็คือตัว Hydro ดูสิครับเพื่อนๆ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ไม่ไหวเลยจริงๆ ผมไม่กล้าให้สกอร์เลยนะครับทาง jitta มีแถมท้ายนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องปี หกหก นะฮะ ต้องเรียนตรงๆว่าตรงนี้เก็บข้อมูลช่วง สามสี่ เดือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนสกอร์ไปแล้วหรือยัง อันนี้เป็นสกอร์ก่อนประกาศงบ quarter หนึ่งนะครับของปี หกเจ็ด ดูฮะมี ศูนย์จุด หนึ่ง คะแนนนะครับ มีส่วนของตัว News Hydro มาอีกแล้วครับ Show นะครับ อี เอ็ม ซี บี เอส บี เอ็ม อันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง คะแนนนะครับ มี เอ เอ วี นะครับ แล้วก็เลื่อยขึ้นมาขยิงหนึ่งนะฮะ ที เอฟ ไอ Final All เอส ดี ซี Biotech แล้วก็ Perm นะครับ อันนี้เป็นบริษัทรายชื่อที่ jitta นี่ Fundamental นี่โหส่ายหน้าเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องพิจารณาหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าเกิดว่ามี Insider หรือว่ามีข้อมูลที่จะเป็น S curve ใหม่ๆ เพื่อนๆอาจจะลองแชร์ใต้คลิปดูนะครับ ก็ ต้องทั้งหลายทั้งปวงนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ ตามเว็บไซต์ที่ reference นี้ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้นี่หุ้นตกลงมาเยอะนะครับ พันสามร้อย ต้นๆเอง หรือเป็นโอกาสนะครับสำหรับคนที่มีเงินเย็นยังไงลองเลือกบริษัทที่แข็งแกร่งนะครับ ดีๆ ถือได้ในระยะยาวผ่านวิกฤตมาเยอะแล้วนะฮะ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ